อ่า
ฝั่งนี้พี่นาดูชื่อ
สวัสดีค่ะพี่อาดูชื่อนี้ก็ได้ค่ะ อ่า
ขออีกทีค่ะ ผม
โอเค
จริงๆแล้วนะคะติ๊นาก็ไม่เคยนอนทับสิทธิ์นะคะทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งหรือว่า อะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องใช้สิทธิ์ของเราเนี่ยติ๊นามาทุกครั้ง
อืม
นะคะแล้วก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ จะเป็นวัน ที่เราจะได้รู้ว่าใครจะมาเป็นผู้นำใครจะมาเป็นผู้ที่มาบริหารเป็นตัวแทนของเราบริหารประเทศให้มีความ ก้าวหน้าขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ถือว่ามันสำคัญไหมคะหนึ่งเสียงของเรา
อ๋อแน่นอนนะคะหนึ่งเสียงจะมีความสำคัญมากๆเพราะฉะนั้นนะจริงๆแล้วเนี่ยใครที่ยังไม่ได้ออกมานะคะติ๊นาอยากให้ออกมาใช้สิทธิ์ของตัวเองคุณจะเลือก อยากให้เลือกคนที่คุณคิดว่า น่าจะทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้มากที่สุดเท่าที่คุณคิดนะเพราะว่าอย่างติ๊นาเองเนี่ยติ๊นาก็ไม่ได้จริงๆแล้วเรื่องการเมืองเราก็ไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่แต่ว่าในช่วงที่เลือกตั้งเนี่ยเราก็ต้องดูเราก็ต้องติดตามเพราะว่ามันคืออนาคตของประเทศเราอะไรเงี้ยนะคะก็อยากจะเชิญชวนคนที่ยังไม่ได้ออกมาเนี่ยให้รีบออกมาใช้สิทธิ์ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะรัฐบาลในฝันของพี่ติ๊นาเป็นไงคะ
จริงๆแล้วนะคะ รัฐบาลในมุมมองของติ๊นาเนี่ยติ๊นาคิดว่า ทุกพรรคมีข้อดีข้อเสียหมดนะคะมีทั้งคนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่าแต่อยู่ที่ว่านโยบายของเขาเนี่ยคือมันจะตรงกับใจเราหรือเปล่าแค่นั้นเองนะคะติ๊นาว่า เราอย่าไปมองว่าพรรคนี้มีแต่อะไรอย่างเงี้ยคือนานาเชื่อว่าทุกพรรคมีข้อดีข้อเสียหมดแล้วแต่ว่า อะไรที่จะเป็นใครที่จะเป็นผู้ที่นำประเทศเราให้มีความก้าวหน้าขึ้นนะคะโดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องการศึกษาหรือเรื่องของความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอย่างในเขตของเราต้องให้แก้ไขอะไรยังไงบ้างคะ ปัญหาอะไรบ้าง
เขตของเราเหรอคะ ก็คงจะเป็นเรื่องน้ำท่วมเนี่ยค่ะ <laughs> เวลาฝนตกหนักนี่น้ำจะค่อนข้างที่จะ ท่วมเร็วมากเรื่องท่อแต่ว่าเขาก็มีการแก้ไขตลอดนะคะก็ถือว่าโอเคค่ะ
อืมอยากฝากถึงรัฐบาลชุดใหม่บ้างคะ
ก็ ติ๊นาเชื่อว่าถ้าคนที่มาเล่นการเมืองเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยคือหนึ่งต้องมีความตั้งใจที่จะทำเพื่อส่วนรวมเพื่อประเทศชาติจริงๆนะคะติ๊นาก็อยากจะขอให้ ความตั้งใจนั้นเนี่ย ทำประโยชน์ให้กับประเทศของเราจริงๆแล้วก็จะเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับใครก็ได้ที่แบบว่า มีความตั้งใจดีอ่ะพูดง่ายๆนะคะอยากเห็นบ้านเรามีการเปลี่ยนแปลงอยากเห็นบ้านเรามีความพัฒนาอยากเห็นบ้านเรามีความเจริญขึ้น กว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะคะแล้วก็ฝากให้ เอาเป็นมองส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวค่ะ
ค่ะเชิญชวนแล้วกันค่ะถึง5 โมงเย็นวันนี้ใครยังไม่ออกมา
ค่ะ ใครยังไม่ออกมารีบมานะอย่านอนทับสิทธิ์ไม่ดีนะคะเราวันนี้ติ๊นามาทำในฐานะคนไทยประชาชนคนไทยคนหนึ่งนะคะติ๊นาก็มาใช้สิทธิ์ของติ๊นาเรียบร้อยแล้วนะคะก็ ถ้าคุณอาจจะไม่รู้ว่าจะเลือกใครแต่อย่างน้อยมาใช้สิทธิ์ค่ะ
อืมมาดูข้างหน้าก็ได้ว่ามีใครบ้าง
มาดูข้างหน้าก็ได้มีใครที่แบบว่าอ่ะ เขาไม่ได้ให้เรามารีบมานั่งกากบาทนะจริงๆแล้วเนี่ยก่อนออกมาเราก็ศึกษาดูนิดนึงก็ได้ว่าพรรคไหนที่ว่าเหมาะกับตรงกับความคิดความต้องการของเรานะคะ
ถึง5 โมงเย็น
ถึง 5 โมงเย็นวันนี้นะคะอย่าลืมมาใช้สิทธิ์ค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ